อียิปต์ก็เป็นหนึ่งดินแดนมหัศจรรย์ที่สักครั้งหนึ่งในชีวิตต้องไปชมให้ได้นะคะ แล้ววันนี้ตั๊กจะพาไปเที่ยวอียิปต์นะคะ กับพี่ชนผู้ดูแลทริปนี้ให้กับทางชิล travel นะคะ สวัสดีค่ะพี่ชน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เราจะสตาร์ทกันที่สนามบินสุวรรณภูมิเนาะเป็นสายการบินของประเทศโอมานครับ flight time เนี่ยก็ประมาณ
ค่ะ
9 โมงตรงไปถึงมัสแกตเนี่ยเมืองหลวงของโอมานเนี่ยประมาณ 6 ชั่วโมง ต่อเครื่องจากโอมานเข้าไปไคโรนี่จะใช้เวลาประมาณเกือบ4 ชั่วโมงนะครับไปถึงที่นั่นก็เย็นๆผ่านขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยทานอาหารค่ำก่อน
ค่ะ
แล้วก็เข้าสู่โรงแรมพักผ่อน
พักผ่อนวันที่สองก็คือไฮไลท์จัดเต็มมาก
ครับเราจะเดินทางไปที่เมืองซัคคาร่าก่อนจะถึงซัคคาร่าเนี่ยเราจะไปที่เมมฟิสก่อนเนาะเป็นเมืองหลวงแล้วก็ล่มสลายไปแล้วก็ขุดเจอซากปรักหักพังตรงนั้นนะครับพอมาในสมัยยุคของรามเสสเนี่ยก็เมมฟิสก็เคยมาเป็นเมืองหลวงอีกเขาก็แกะสลักรูปรามเสสที่2 The Second ไว้ตรงนั้นใหญ่มากสูงจากเที่ยวชมเมมฟิสเสร็จเรียบร้อยแล้วห่างไปไม่ไกลก็คือซัคคาร่าซัคคาร่านี่สำคัญยังไงการสร้างพีระมิดเนี่ยต้นแบบก็คือจากที่เมืองซัคคาร่านี่เองพีระมิดสมัยนั้นจะเป็นสร้างแบบขั้นบันไดเขาเรียกพีระมิด step พอเสร็จจากตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเราก็ทานอาหารกลางวันกันหลังจากทานอาหารกลางวันเสร็จเรียบร้อยแล้วไฮไลท์นี่เลยครับพีระมิดเขาเรียกว่า Great Pyramid มหาพีระมิดอยู่ที่เมืองกีซ่าพีระมิดมีทั้ง3องค์เนาะเราจะไปตัวพีระมิดองค์ใหญ่ก่อนสร้างโดยฟาโรห์คูฟูซึ่งเป็นพ่อส่วนพีระมิดองค์ที่2เนี่ยก็เคเฟซึ่งเป็นลูกองค์ที่3ก็ไมโครินอสเป็นหลานพอเราถ่ายรูปกับ
ค่ะ พิซซ่า ค่ะ
Great Pyramid เสร็จปุ๊บเราก็ต้องนั่งรถเพื่อที่จะไปสฟิงค์สร้างมาประมาณสัก 3,000 กว่าปีกับ 4,000 ปีเนาะนั่นก็นานเหมือนกันสฟิงค์นะเวลาเรายังเหลืออยู่อันนี้จะเป็นการเข้าไปช้อปปิ้งเรียกว่า perfume ก็แปลว่าน้ำหอมแต่น้ำหอมเนี่ยมันจะแตกต่างกับจากที่ฝรั่งเศสเพราะที่นี่มันจะเป็น essence เป็นหัวน้ำหอมหลังจากช้อปปิ้งน้ำหอมเสร็จเรียบร้อยแล้วต้องไปกระดาษปาปิรุสในอียิปต์โบราณเนี่ยรู้จักที่เอาต้นปาปิรุสเนี่ยมาทำเป็นกระดาษในปัจจุบันนี้ก็เอากระดาษปาปิรุสมาว่างเป็นรูปเทพพระเจ้าในสมัยอียิปต์ราคาจับต้องได้
ค่ะ วันนี้ก็เรียกว่าจะเต็ม
จัดเต็มเต็มทั้งวันเลย
แล้วก็ ทานอาหารค่ำ
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปทานอาหารค่ำกันทานอาหารค่ำเสร็จก็เข้าพักโรงแรม
เช้าวันที่3แล้วนะคะเราเดินทางไปไหนต่อคะพี่ชน
วันนี้เรามีโปรแกรมไปเที่ยวเขาเรียกว่า National Museum
ค่ะ
พิพิธภัณฑ์แห่งชาติอียิปต์นะครับของทุกอย่างไม่ว่าจะจากตัวพีระมิดเองจากสุสานกษัตริย์เองเอามารวมไว้ที่นี่หมดเลยที่สำคัญคือที่เนี่ยยังมีหน้ากากของตุตันคามุนอยู่โลงศพของตุตันคามุนที่เคลือบทองเป็นทองคำอะไรประมาณนี้ไฮไลท์อยู่ที่นี่
ค่ะ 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 แล้วก็จากนั้นก็ไปพักทานอาหารกลางวัน
ทานอาหารกลางวันกันในไคโรนั่นแหละครับภาคบ่ายเราก็จะไปเที่ยวเขาเรียกว่าซิตาเดลซิตาเดลเนี่ยมันจะเป็นป้อมปราการเป็นจุดที่สูงสุดของกรุงไคโรตรงนี้ก็วิวสวยเมื่อขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้วเรามองเห็นไคโรเนี่ยวิวเนี่ย160
ค่ะ ค่ะ
องศาเลยแล้วที่สำคัญก็จะมีเป็นมัสยิดซึ่งเราเรียกว่ามัสยิดโมฮัมหมัดอาลีข้างในก็ประดับด้วยพวกหินอาราบัตอะไรประมาณอย่างเงี้ยสวยสวยสวยไปแบบหนึ่งเป็นอะไรที่ก็ควรไปชมมันนะครับ
ค่ะ จากนั้นเดินทางไปไหนต่อคะ
เราก็จะ เดินทางต่อไปตลาดคานเอลิลีนะครับ
อ๋อ
คือมันมีสารพัดไม่ว่าจะเป็นรูปหน้าฟาโรห์รูปพีระมิดหินสีต่างๆ
อืม
โคมไฟตะกงตะเกียง มีเยอะต้องให้ไปเห็นด้วยตัวเองครับ
อืม ค่ะ
ช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วรถมารับเสร็จก็ไปทานอาหารค่ำกัน เสร็จแล้วก็กลับเข้าพักโรงแรมที่นี่
โรงแรมเดิม
โรงแรมเดิม
เข้าสู่เช้าวันที่4แล้วค่ะ
เราจะต้องนั่งเครื่องบินภายในประเทศไปลงอัสวานไปถึงอัสวานเสร็จเรียบร้อยแล้วรถก็จะมารับไปเที่ยวก่อนนั่นก็คือเสาหิน
ค่ะ โอเค อืม
เสาหินซึ่งเราเรียกว่าเสาโอบิลิก มันเป็นเสาที่ใหญ่มาก แต่มันแกะแล้วมันไม่สำเร็จ
ค่ะ อ๋อ
ไม่สามารถเอาขึ้นจากพื้นได้ เนื่องจากมันแตกร้าว
ค่ะ
แล้วมันก็ยังอยู่ตรงนั้นอยู่มา 3,000 กว่าปีแล้ว ไปชมตรงนี้เสร็จปุ๊บตอนนี้เราต้องรีบไปเช็คอินลงเรือแล้ว
ค่ะ
เราจะไปนอนเรือสำราญนะครับ
อ
อยู่บนืเรือ
ม
Facility โอเคดีทุกอย่างนะห้องแอร์ก็เย็นเย็นนะครับ เห็นวิวทุกห้อง
ค่ะ
สะดวกสบายครับอาหารการกินก็อยู่บนเรือ
อืม
เสร็จแล้วสักประมาณบ่าย3 โมงครึ่งเพื่อที่จะไปล่องเรือใบ เราเลือกเรือเฟลูกะ เป็นเรือพื้นถิ่น
ค่ะ
ไม่มีเครื่อง มีแต่ใบชักใบเฉยๆ
อืม อือฮึ
อาศัยลมในแม่น้ำไนล์
ค่ะจากนั้นล่องเรือเสร็จก็ขึ้นไปเรือสำราญของเรา
ขึ้นบนเรือสำราญ
พักผ่อนทานอาหารค่ำ
พักผ่อนใช่จะขึ้นบนดาดฟ้าก็ได้
ค่ะ
ไปดูพระอาทิตย์ตกดิน
เช้าวันที่5สำหรับทริปล่องเรือที่อียิปต์นะคะ
พอตื่นเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยรับอาหารเช้าไปทานบนรถเราจะนั่งรถไปประมาณ 3 ชั่วโมงครับ
3 ชั่วโมง
เพื่อจะไปถึงที่อบูซิมเบลที่นี่ มหาวิหารอบูซิมเบลทำไมต้องไปดูเนาะฟาโรห์รามเสสที่ 2 สร้างเพื่อแสดงแสนยานุภาพให้กับพวกชาวนูเบียน
อืม
เพื่อถวายแด่เทพเจ้าของเขานะ
ค่ะโอเคก็ใช้เวลาช่วงเช้าแล้วก็นั่งรถกลับมาที่เรือเพื่อทานอาหารกลางวัน
นั่งรถกลับมาอีก 3 ชั่วโมงเรือจะออกประมาณบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสอง
ขึ้นมาทานอาหารกลางวัน
ใช่พอทานอาหารกลางวันเสร็จปุ๊บเรือจะเริ่มออกแล้วเราจะมีสถานที่ที่เราต้องเที่ยว
ค่ะ
นั่นก็คือเขื่อนอัสวาน
อืม
เขื่อนนี้เป็นเขื่อนที่สำคัญเป็นเขื่อนแห่งชีวิตจิตใจของชาวอียิปต์และไปดูสันเขื่อนด้วยนะไปถ่ายรูปประมาณนี้
ค่ะ และเรือมีไปแวะที่ไหนไหมคะ
เรือพอไปถึง เมื่อล่องไปเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะไปถึงที่เขาเรียกว่าคอมอมโบก่อน
ค่ะ
เราก็เดินเข้าไปชมมหาวิหารคอมอมโบแล้วก็ข้างในนั้นน่ะสิ่งที่เขาอยากจะแนะนำก็คือการแพทย์มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วพอเราลงมาจากมหาวิหารคอมโบก่อนจะมาขึ้นเรือเราจะต้องผ่านวิหารที่เป็นวิหารที่มีจระเข้อยู่จระเข้ก็เป็นเทพเราเรียกว่าเทพโชเบกเสร็จเรียบร้อยเราก็เดินลงเรือของเรากินข้าว
ค่ะ อืม แล้วก็พักผ่อน
เสร็จพักผ่อนเรือก็แล่นจะไปถึงที่เอ็ดฟู6 โมงเจอกันล็อบบี้นั่งรถมา
ซึ่ง ค่ะ
horse carriage ก็ไปเที่ยวที่มหาวิหารเอ็ดฟูคือเป็นมหาวิหารที่ทำถวายกับเทพเจ้าฮอรัสพอเที่ยวเสร็จปุ๊บก็ต้องรีบกลับมาลงเรือแล้วกลางวันก็กินข้าวบนเรือบ่ายสามก็จะมี
ค่ะ อืม
tea break วิ่งวันนี้
ใช้เวลาบนเรือ
อิ่มเอมอิ่มบนเรือใครจะอาบน้ำว่ายน้ำบนสระก็ได้ใครจะนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินก็ได้สวยวันนี้เป็นวันที่อยู่บนเรืออันนี้นอนบนเรืออีกเนาะ
ค่ะ อา ค่ะ เราเดินทางมาถึงวันที่ 7 แล้วนะคะพี่ชนค่ะ
เช้าวันนี้เราจะต้องไปเก็บ หุบผากษัตริย์ละ
อืม
บนยอดเขามันจะมีลักษณะแหลมๆอย่างเงี้ยเหมือนพีระมิด
อืม
ฟาโรห์ก็เลยมีไอเดียก็เลยไปสร้างหลุมฝังศพไว้ที่นั่น
ค่ะ
นะก็เลยเรียกว่าหุบผากษัตริย์แล้วหลังจากที่หุบผากษัตริย์เสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็มานั่งรถบัสใหญ่เพื่อจะไปวิหารสุสานของพระนางฮับเซปซุตพอไปอยู่ที่นั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้โหสุสานฮับเซปซุตนี่ใหญ่มาก
ค่ะ
อันนี้เราก็ควรไปเที่ยวชมตอนที่เราออกจากหุบผากษัตริย์มาเนี่ยเราจะผ่านเมนนอนเกตก็คือเหมือนกับหน้าสุสานที่จะเข้าไปในหุบผากษัตริย์การแห่พระสงฆ์พระศพก็จะต้องผ่านประตูนี้เข้าไปข้างในสมัยโบราณเนี่ยคงจะอลังการนะถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยก็ไปทานข้าวทานข้าวเสร็จปุ๊บต้องรีบมาเก็บวิหารคานักแล้วก็ลุกซอแล้วเป็นมหาวิหารที่ใหญ่มากเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
สร้างถวายเทพเจ้าองค์ต่างๆแล้วก็สร้างแตกต่างกันมาในหลายๆ period ไม่ได้สร้างปีเดียวกันเนาะเที่ยวเสร็จปุ๊บก็ขึ้นรถกลับไปสู่สนามบินจากลุกซอเข้าสู่ไคโร
เพื่อที่จะเตรียมตัวกลับกรุงเทพ
เพื่อจะตัวกลับกรุงเทพเนื่องจากว่า flight มัน flight ดึกนะครับเนาะไม่อยากให้ทุกคนต้องเสียเวลารถมารับไปที่เขาเรียกว่าซิตี้มอลล์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทานข้าวเย็นข้าวค่ำในมอลล์แล้วก็สักประมาณ4 ทุ่มเคาน์เตอร์ก็เปิดเช็คอินเครื่องมาออกประมาณ
ที่องค์
2:10 น.มันก็ถึงเวลาประมาณ6 โมง 7 โมงเช้าที่เวลาที่มัสกัตแล้วก็จากมัสกัตมาสู่กรุงเทพก็ถึงประมาณ6
ค่ะ
โมงเย็นบ้านเรานั่นแหละ
มาถึงการเตรียมตัวเดินทางเข้าอียิปต์บ้างค่ะพี่ชน
ครับโอ้ไม่ยากเลยก็แค่ส่งหน้าพาสปอร์ตมาให้เรานะครับแล้วก็เดี๋ยวทางเราจะจัดการในเรื่องการขอวีซ่าตั๋วเครื่องบินอะไรต่างๆมากมายรวมไปในนั้นเสร็จท่านไม่ต้องอะไรเลยรออยู่ที่บ้าน
ค่ะ โอเควันนี้ก็ขอบคุณพี่ชนมากเลยนะคะที่มามอบประสบการณ์การท่องเที่ยวอียิปต์นะคะให้ตักกับแฟนเพจชิล
ครับ
travel นะคะขอบคุณจริงๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับยินดีครับขอบคุณครับ